สวัสดีครับฟูจิครับ วันนี้คุยถึงเรื่องพ่อของคนจนสอนว่าคนรวยควรเสียภาษีมากๆ เพื่อช่วยคนจน พ่อรวยสอนว่าภาษีทำโทษคนขยัน ให้รางวัลคนขี้เกียจคำนี้ดีดีดีใช่เลยครับ มันมีอยู่สองมุม ถ้าเราเป็นคนจนเราจะมีมุมแบบไหน ถ้าเราเป็นคนรวยเราจะมีมุมแบบไหน แน่นอนถ้าเราเป็นคนจนเราก็อยากได้ภาษีจากคนที่แบบรวยๆเขาจะได้มาแบ่งปันกับเราบ้างเนาะ แต่ถ้าดูมุมมองจากคนรวยเป็นไงครับ เฮ้ย ฉันอุตส่าห์ทำงานตับตำทำงานหนักมา แล้วทำไมต้องเอาภาษีมาแบ่งคนจนด้วยล่ะ มันก็จะมีอยู่สองมุมถูกไหมฮะ อย่างนั้นก็กลายเป็นว่าสอนให้คนรวยที่ขยันอยู่แล้วเลิกขยันดีกว่า ขยันไปก็โดนภาษีเยอะ ฉันไม่ทำงานดีกว่าเกิดอะไรขึ้นครับ รู้ไหมครับว่าประเทศเราหรือโลกเราเนี่ยพัฒนาไปได้ดีมันมาจากคนรวยนะครับ ไม่ได้มาจากคนจน ธุรกิจคืออะไรครับ ธุรกิจคือการแก้ปัญหาให้คน แก้ให้คนนอนไม่หลับให้นอนหลับเร็วหลับลึก แก้ให้คนเดินทางไม่ได้ไกลโดยการสร้างรถ แก้ให้คนมีความสุข นั่นมันมาจากคนรวย มี mindset ความคิดแบบคนรวย ก็เลยแก้ปัญหาให้คนได้เยอะครับ แต่สำหรับคนจนเป็นไงครับ จริงๆแล้วจนหรือรวยไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่มันอยู่ที่ความคิด ถ้าคุณมีความคิดสร้างสรรค์ดีๆ มีเงินศูนย์ คุณก็สร้างเงินได้ เพราะอะไรครับ คุณคิดดูว่าทุกอย่างครับ คุณจะซ่อมรถเป็น คุณจะทำธุรกิจอะไรแล้วแต่ มันมาจากความรู้หมดเลย แต่ความรู้ของคุณจะตอบโจทย์โลกในปัจจุบันหรือเปล่าครับ สมัยก่อนคนขับรถไม่เป็น ถ้าใครขับรถเป็นเป็นครับ เท่มาก ขับรถมีอาชีพได้ ทำอาชีพแท็กซี่ก็ได้ สมัยก่อนคนขับรถได้น้อย แต่ปัจจุบันนี้เป็นไงครับ คนขับรถได้เยอะ แทบทุกคนขับได้ การขับรถมันไม่มีค่าแล้วครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำธุรกิจใหม่ที่คนยังทำไม่ได้ครับ ที่บอกว่าพ่อคนจนสอนว่าคนรวยควรจะเสียภาษีมากๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นไม่ได้ครับ แต่คนจนจะเป็นคนที่คิดที่จะพึ่งภาษีจากคนรวย คิดที่จะพึ่งจากรัฐบาล ความคิดแบบนั้นคุณต้องเปลี่ยนครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปสัมภาษณ์ชาวนาที่ประสบความสำเร็จ เขาใช้วิธีการที่ว่าเขาจะไม่พึ่งรัฐบาล เมื่อพึ่งรัฐบาลเป็นไง ก็จะรอให้รัฐบาลช่วยเราช่วยเรา แต่ชาวนาที่ประสบความสำเร็จไม่พึ่งรัฐบาลครับ เขาจะหาวิธีการสร้างแบรนด์ตัวเอง ข้าวเชิญคนในเมืองมาดำไร่ไถนาเป็นไงครับ มาซื้อข้าวในนาของเขา ชาวนาเขาก็เอาเศษไม้มาทำบ้านพักแรม อยู่ด้วยกันกินด้วยกันได้ค่าพักค่าแรมคืนละห้าร้อยบาท สิบห้องคืนละ ห้าพัน ถ้า สิบ ห้องคืนละ ห้าพัน สิบ วัน หมื่นห้าพัน สามสิบ วัน สี่หมื่นห้าพัน ครับ ชาวนาคนนี้จนไหมครับ ไม่จนครับ ได้รายได้จากการท่องเที่ยวให้คนในเมืองมาเที่ยวดำไร่ไถนาต่อ แล้วขากลับครับเขามาซื้อข้าวในนาของเขา แล้วต่อไปครับ คนในเมืองเขาจะซื้อโดยตรงจากชาวนาคนนี้ ไม่มีพ่อค้าคนกลาง เขาขายตรง ชาวนาคนนี้มีรายได้เดือนละ สองแสน ครับ คุณลองคิดดูว่ามันต่างกันนะครับ คนจนที่พึ่งรัฐบาล คุณก็จะรอคุณไม่พัฒนาตัวเอง คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณจะพัฒนาตัวฉันเองได้ไง คนรวยเป็นผู้นำครับ เป็นผู้นำทางความคิด เฮ้ย ฉันจะทำยังไง ฉันจะแก้ฉันยังไง ฉันจะพัฒนาตัวฉันเองยังไง ก็คือการเรียนรู้ครับชาวนาคนนี้เขาไปเรียนรู้เรื่องอินเทอร์เน็ต เขาไปเรียนรู้วิธีการตลาดครับ แน่นอนครับ ในประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นมีคนสำเร็จและไม่สำเร็จ คนที่ไม่สำเร็จมีเยอะครับ และที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหากัน เพื่อนๆพูดถึงเรื่องบำนาญใช่ไหมครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยบำนาญเนี่ยหลังเกษียณเนี่ยนะฮะหกสิบ สมัยก่อนจะมีบำนาญให้กับคนญี่ปุ่น รู้ไหมครับว่ารัฐบาลดูแลไม่ไหวแล้ว จาก หกสิบ เดี๋ยวนี้ไปกลายเป็น หกสิบห้า เขาได้ บำนาญ เจ็ดหมื่น เยน เทียบกับประเทศไทยคือประมาณ เจ็ดพัน บาท เมื่อเทียบกับค่าครองชีพแล้วประมาณ เจ็ดพัน คนญี่ปุ่นหลังเกษียณแต่ก่อนได้รับค่าบำนาญตอนอายุ หกสิบ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น หกสิบห้า อนาคตจะเป็น หกสิบเจ็ด ในรุ่นผมเป็นไงครับ ได้รับค่าบำนาญเดือนละ เจ็ดพัน มันไม่พอครับ แล้วรู้ไหมครับว่าเขาจะต้องจ่ายค่าบำนาญเนี่ยทั้งชีวิตตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึง หกสิบ เนี่ย สี่สิบ ปีเนี่ยโดนไปเท่าไหร่ครับ ติดลบ ยี่สิบห้า ล้านเยน ทั้งชีวิตเนี่ยคือขาดทุน ยี่สิบห้า ล้านเยน หมายถึงเจ้าตัวแต่ละคนนะไม่ได้หมายถึงว่ารัฐบาลครับ คนแต่ละคนที่ต้องจ่ายค่าบำนาญโดยรัฐบาลบังคับให้จ่ายเนี่ย แล้วบำนาญตอนนี้เป็นไงคนแก่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ทันแล้วครับ แล้วเป็นไงครับก็มาพึ่งรัฐบาลต่อโวยวายรัฐบาลแต่ความจริงเป็นไงครับคนมันน้อยลงผลิตลูกได้น้อยลง คุณจะรอพึ่งรัฐบาลเหรอคุณโทษรัฐบาลคุณจะไม่มีเวลาในการพัฒนาตัวเองครับคนสำเร็จเป็นไงผมจะไม่พึ่งรัฐบาลบำนาญจะมี เจ็ดพัน เหรอผมไม่เอาหรอกผมสร้างเงินดีกว่าพัฒนาตัวเองดีกว่าตัวเองสร้างเงินให้มันมากกว่านั้นซะเลยสิบั้นปลายชีวิตฉันจะได้สบายบั้นปลายชีวิตฉันจะได้ไม่ต้องพึ่งใครต้องคิดอย่างนี้ครับดังนั้นเพื่อนๆถ้าเราโทษคนอื่นเราจะไม่มีเวลาในการพัฒนาตัวเองเอาเวลามาพัฒนาตัวเองเราไปอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จดีกว่าไหมครับไปหาขุมทรัพย์ที่คนยังไม่ไปขุดหาขุมทรัพย์ที่คนไม่ไปขุดคุณไม่ต้องไปแย่งกันขุมทรัพย์ที่คุณทำอยู่แล้วรายได้ไม่ดีเพราะคนแย่งกันขุดอยู่มันมีทองอยู่ไม่กี่เส้นแต่มีคนมาแย่งกันประมาณหลายแสนคนคุณคิดดูว่ามันเหนื่อยขนาดไหนครับมาเรียนรู้วิธีการสร้างเงินทักษะสร้างเงินไปหาขุมทรัพย์ที่คนยังไม่ไปขุดจะดีกว่าไหมครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิ ฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ